คืบหน้ากระทรวงการคลัง เคาะแล้วเปิดลงทะเบียนคนละครึ่ง รอบเก็บตก วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง สำหรับประชาชนทั่วไปที่ต้องการ รอการเปิดลงทะเบียนรอบที่สอง ทางกระทรวงการคลังเคาะแล้วนะครับ สำหรับการเปิดลงทะเบียนรอบที่สอง ในวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ยังคงยึดเป้าหมายเดิม สิบ ล้านคน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร มาฟังต่อได้เลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากชื่นชอบคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสื่อสาร พัฒนาการจัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบคลิปนี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆคนหลายๆท่าน ช่วยกดแชร์ส่งต่อๆให้กับอีกหลายๆคนหลายๆท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมภายในคลิปกันต่อได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ ทางด้านนายกฤษดา จีนะวิจารณะ ปลัดทางกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้มีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง รอบสอง ในวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ อย่างไรก็ดี ขณะนี้ทางกระทรวงการคลังยังไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจนว่าจะมีผู้สละสิทธิ์เข้าร่วมโครงการในจำนวนเท่าใด โดยจะต้องรอให้ผู้ที่ลงทะเบียนวันสุดท้ายครบกำหนดที่จะใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน หลังจากที่ลงทะเบียนก่อน ซึ่งคาดว่าจะเห็นความชัดเจน วันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งนโยบายของทางกระทรวงการคลัง คือจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบที่สอง เพื่อให้จำนวนผู้ที่เข้าร่วมโครงการเต็ม สิบ ล้านคนเท่าเดิม แต่ต้องรอตัวเลขยอดผู้สละสิทธิ์เข้าร่วมโครงการก่อนว่าจะมีจำนวนเท่าใด เพื่อให้รู้ว่าเราจะเปิดให้มีการลงทะเบียนได้อีกจำนวนเท่าใดเช่นกัน ซึ่งในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จะรู้ยอดทั้งหมด จึงจะเปิดให้ลงทะเบียนภายในวันที่ สิบเอ็ด หรือวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ขณะที่นายพยง ศรีวณิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน กล่าวว่าขณะนี้มีผู้ที่ไม่ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง หลังจากครบกำหนด สิบสี่ วัน ที่ต้องใช้จ่ายเงินในโครงการแล้วประมาณ หนึ่ง ล้านคน จากทั้งสิ้น สิบ ล้านคนด้วยกัน และคาดว่าจำนวนผู้ที่ไม่ใช้สิทธิ์น่าจะมีเพิ่มขึ้น ซึ่งในจำนวนนี้ทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบที่สองอีกครั้ง หลังสรุปยอดวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ สรุปตอนนี้นะครับ แน่นอนแล้วนะครับจำนวน หนึ่ง ล้านคน เปิดให้ลงทะเบียน เพิ่มคนที่สละสิทธิ์ หรือทดแทนคนที่สละสิทธิ์ หรือถูกตัดสิทธิ์ก่อนแน่นอนนะครับ แต่ต้องรอวันที่ สิบ อีกครั้ง จะมีตัวเลขจำนวนเท่าไหร่ และอัปเดตจำนวนเท่าไหร่นั้น ต้องรอวันที่ สิบ กันอีกครั้งนะครับ ต้องรอสรุปกันอีกรอบ อย่างไรนะครับ ตอนนี้ที่แน่ๆนะครับสำหรับประชาชนทั่วไป ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เตรียมตัวลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนก็ยังคงเช่นเดิมนะครับ เวลาก็น่าจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไป เช่นกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปสาระดีๆ และคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ก่อนใคร ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ